พืชผักงามอย่างปลอดภัยเลือกใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอัตราส่วนในการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้อย่างไรสำหรับการ รดราดผักให้งามนะครับตรงนี้นะฮะเนี่ย พืชพันธุ์ผักงามนะครับเกิดจากการใช้ตัวนี้ครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูครับในเบื้องต้นก็จะใช้น้ำเปล่าประมาณ10 ลิตรนะครับ ใส่บัวรดน้ำนะหลังจากนั้นนำหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่ลงไปครับ อันนี้ก็เป็นขวดอยู่ที่ประมาณปริมาณ600 ซีซีนะฮะ600 ซีซีแต่เราจะใส่ประมาณครึ่งขวดนะครับนี่คือหัวเชื้อที่เป็นแล้วนะฮะใส่ลงไปครึ่งขวดนะครับใส่ลงไปนะ แนะนำให้เขย่าขวดก่อนนะครับก่อนที่จะใส่ครับประมาณครึ่งขวดนะฮะครึ่งขวดนะครับ แล้วก็ทำการ คนนะครับ คน นะ หลังจากนั้นก็ ราดรด นะครับราดรดลงไปที่โคนนะครับราดรดลงไปที่โคนนะฮะ ครับเราจะรดกันประมาณสัปดาห์ละ1 ครั้งนะครับ พืชผักทุกอย่างไม่ว่าจะปลูกใหม่ๆหรือปลูกแล้วนะครับ รับประกันความงามฮะ งามอย่างปลอดภัยนะครับเลือกใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในสัดส่วน ประมาณอยู่ที่300ถึง400 ซีซีหรือครึ่งหนึ่งของครึ่งลิตรนะฮะครึ่งหนึ่งของครึ่งลิตรแล้วก็ผสมน้ำ10 ลิตร ราดรดลงไปนะครับประมาณอยู่ที่สัปดาห์ละ1 ครั้งนะครับสัปดาห์ละ1 ครั้งประมาณนี้นะฮะท่านจะมีผักที่งามจะได้ผักที่งามแล้วก็ปลอดภัยครับซึ่งไม่ใช้สารเคมีนะครับตรงนี้นะครับอย่าลืมนะครับเลือกใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับอีกทางเลือกสำหรับคนที่รักสุขภาพครับ สำหรับท่านที่ต้องการกิ่งพันธุ์ฝรั่งไส้แดงไต้หวันชื่อพันธุ์หงซินปลาครับเป็นกิ่งพันธุ์แท้นะครับติดต่อมาวันนี้ได้เลยนะครับ 0928647963 ครับ เป็นฝรั่งพันธุ์ใหม่ที่น่าปลูกจริงๆครับสามารถปลูกใส่กระถางได้ฮะตรงนี้นะ ปลูกใส่กระถางได้นะครับดกเต็มต้นเลยนะครับ เป็นพันธุ์ใหม่ที่น่าปลูกครับต้องการกิ่งพันธุ์โทรมาเบอร์นี้นะครับ 0928647963 ครับฝรั่งไส้แดงไต้หวันชื่อพันธุ์หงซินปลานะครับ กรอบหวานอร่อยทั้งลูกนะครับเชิญเลยนะครับ